กินข้าวกับลูกไม่ได้ กินกับหลานทุกวัน ลูกลูกก็ไม่ได้อยู่บ้านอีบอยบ่อย แล้วก็ทำว่าเป็นน้อยใจลูก
โอ้รักลูก
เอเอด้วยค่ะคุณพ่อ
เอด้วย
เดี๋ยว เอ ไอ ไม่เข้าใจอีก พ่อนะคะนี่ my father ค่ะ
Daddy Daddy
เออ daddy ค่ะ No boyfriend เนาะ I have my husband แล้วเนาะ เข้าใจยัง
Boyfriend
มันไม่เข้าใจอีก
Boyfriend อยู่อยู่บ้านค่ะ
พ่อ ไอคิวว่าหนู
ว่าไงไง
ว่าเยอะเลย
พ่อของยัง
พ่อกินฝีมือหนูแน่นอน
หกกล่องคุ้มสุดเพราะว่าคูปองสับ
พ่อหนูเล่าให้ฟัง อันนี้หนูพูดลอยๆเราเล่นโทรศัพท์อยู่เรานอนอยู่ที่เครื่องนวด และมีคนเดินมาทำหน้าอย่างเงี้ยใส่เรา
เราเวอร์
พ่อก็อยากกระโดดเตะปะ
เปิดกล้องวงจรปิด
ตีสองเลย
จริง
หนูแค่มองว่า
อย่างเงี้ย
ปรับบทพ่วงกับขอปรับบท
คุณพี่เห็นใช่ป่ะมันไม่ได้สนใจด้วยซ้ำแล้วอยู่ดีก็มาแบบมาสั่งการมาสั่งทำไม
ขอปรับบทเอาใหม่
มันไม่รบกวนไม่สั่งนะ พูดแบบว่ารบกวนไม่สั่ง
รบกวนไม่สั่ง
เออ
ปรับ อะไรเนอร์ราคาพิเศษ
ใครนะ คิวจะทำอย่างนั้นกับพี่บุ๋มเดี๋ยวพี่บุ๋มเสียใจ
อะไรอ่ะ
หัวเราะเยาะพี่บุ๋ม
หอ ตกกี่โมงหัวเราะตอนไหนอะ เล่นละครเก่งมากรับงานละครเถอะว่าพี่บุ๋มรักหนูไหมแค่เนี้ย
แล้วพี่ตุพี่บุ๋มตอบว่าอะไร
หนูว่าอ๋อรำคาญ
จริง
จริงๆคนในไลฟ์เป็นพยานพี่พีท
ก็จริง
หนูพยายามห้ามแล้วค่ะ
จริงๆพี่พีทหนูไม่ได้แกล้งเลยหนูถามว่าพี่บุ๋มรักหนูไหมโอ๊ยรำคาญอย่างเงี้ย พี่มีความเห็นยังไงคะหนูแกล้งพี่บุ๋มตรงไหน
ไม่ดีเลยไม่ดีเลย
หนูแค่ถามว่าคิดถึงน้องๆไหมนางถามว่าน้องไหนหนูว่านี่ไงน้องเสือน้องแบงค์น้องตัวน้องคิว
คิวห้ามถามพี่บุ๋มว่ารักคิวอีกไหมพี่บุ๋มเขินแล้ว
หนูถามว่าคิดถึงน้องๆไหมพี่บุ๋มว่า
ไม่ไม่ไม่ห้ามถามห้ามถามแบบนี้ไม่ดี
แล้วพี่บุ๋มก็พูดว่าคิวเพอร์เจอร์ไปคนเดียวเหอะพูดอย่างเงี้ยพี่พีท
พี่อย่าถามอีกนะ
อ้อนสามี
พี่พีทต้องเข้าข้างหนูนะเพราะเวลาพี่พีททะเลาะกับพี่บุ๋มหนูก็เข้าข้างพี่พีทนะ
ตอนทะเลาะกับพี่บุ๋มเดี๋ยวพี่ค่อยเข้าข้างเรา
มีคนหัวเราะ
ตอนนี้ไม่ได้ทะเลาะคิวคิวอย่าแกล้งพี่บุ๋มอีกนะ
เออเออออนออนเออเออ
ชิมใหม่
หมูใช่ไหมคะ
อืม เดี๋ยว
อีหม้ออบร้อนมันเลย
ให้หมูบดกับ
ใช่ไหม
มันมีความจุยซี่อ่ะ
คุณเจ
ทุกฟองไม่จับ
คุณกินน้ำตาลเข้าไปทั้งก้อนเลยเหรอ
อืมอร่อย อร่อยมีถั่วอร่อย
พ่อรู้ไหม คิวอ่ะ ตำก็ตำไม่เป็นใช้ปากติหนูด้วยว่าหนูตำไม่อร่อย
เฮ้ยเปิดไงอ่ะ
หนูบอกว่าพ่อกับแม่ก็ไม่ได้บอกว่าเคยสอนให้มานั่งตำต้องตำเนาะทำไม่เป็นแล้วก็ยังมาว่าคนอื่นมาติคนอื่น
ทำไมคิวทำอย่างเงี้ยฮะ
จริงคือหนูไม่โอเค
เสียหมดเลย
เหม็นใช่ไหม
หอมทุเรียน
ไม่น่าได้หรือว่า
อืม
กินเผ็ดกินเค็ม
ไปปะ
อร่อยอร่อยมาก
หนูพอเป็นแม่บ้านได้ไหม
เลยร้อย
เลือกของเลือกนู่นเลือกนี้พอได้ไหม
โอเคเลยรีบมีลูกเร็วๆนะ
กินเผ็ดกินเค็มนะ ก็อะไรนะ
พ่อให้มีลูกตลอดเวลาเลยวันนี้อยู่ไปเรื่องไปโรงพยาบาลเจอพ่อพี่พีพ่อพี่พีว่านั่งก่อนลูกนั่งก่อน พูดเรื่องเดิม
เดินที่ไหน
เหมือนกันหนูไปโรงพยาบาลไง
ไม่ลงไปไหน
เวอร์
อ๋อ